ฝั่งใช่ปะเสร็จแล้วก็ลงมาฝั่งซ้ายห้องต้นไม้แล้วก็ลงมาหน้า weapon ใช่ปะ
ใช่แล้วก็ผมไปไขกุญแจแล้ว
ถ้าเป็นไอ้ต้นนะก็ถามว่าก่อนไปห้องเว็บเว็บพ่อไปไหนมาบอกห้องเว็บแม่ง
ไม่
มันโง่ มันโง่ไง ไอ้ต้นมันโง่แล้วก็บอกว่าเว็บพ่อไม่รู้จักหรอก
โอเค เพราะว่าอันเนี้ยคือ
รู้จักแต่เว็บพรอ่ะเว็บ
สีแดงเหมือนจะรอฆ่าสีดำในห้อง
รู้จักแต่เว็บพร ผมผมดูแต่พิมพ์เอ๊ะดูแต่ชีพจร
อันนี้ก็น่ากลัว
ชีพชีพจรฮับนะ ไอ้ที่นี่ไปบวชก็คงแบบว่าญาติโยมก็คงแบบให้ให้พรแบบเจริญพรครับ เจริญพรครับญาติโยม บวชไม่ได้หรอกมึง สงสารไข่จังเลยที่โดนสิงเรื่อยเลย
สีสีเหลืองสีเหลืองใกล้ศพแต่ที่น่าจะเป็นไปได้อะสีเขียว น่าจะฆ่าในแอดมินเสร็จแล้วโดดท่อขึ้นไปขวาบน
แต่หน้าพี่ขอแบบสีไข่ไม่เอาได้ไหมสีไปเปลี่ยนสีไหม แต่หน้าเปลี่ยนสีได้ไหมพี่แบบใจคอไม่ค่อยดีเลยพี่แสบตรงนั้นไปหมดเลย
เออสีเนื้อเออน้องสาวเขาบอก
เออสีเนื้อได้ไหมพี่แสบแทนอ่ะ โอ้โหอย่างเหี้ยเลย แม่งเลย อ้ายเจ็บปวดเป็นคนเดียวที่กระเจียวใหญ่
กระเจียวใหญ่คือ
เป็นคนไทยที่กระเจียวเดียว
กระเจียวใหญ่
เฮ้ยเฮียโต้ทำไมพูดกระเจียวใหญ่ออก stream อ่ะไอ้เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นจริงเหรอวะ เห็นจริงเหรอวะ
เห็นเขาก็โหวตกันเลยไหมไอ้เฮีย
คอมีหนึ่งคอ ไหล่มีสองข้าง
ต่อแบบเดินผ่านศพเลยอะ
ไม่ไหล่ถึงมากกว่าคอ อ๋อ
แต่จริง
โคผมหล่อมากไง
ต่อไม่เดินผ่านศพอะ
อ่ะกูโหวตให้
เอเด้อ
เออนั่นแหละก็แค่นั้นแหละ
ไปบวชบวชบวชเลยบวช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 
ทำไมพี่ เดินหาศพอยู่
ไม่ใช่แล้วไอ้ไอ้เฮียคนตายเขาพูดไม่หยุดเลยนะมันตายจริงปะเนี่ยไอ้เฮีย
บวชบวช
เอากระเจียวใหญ่ไง
โอเค
เอ้า
เอ่อศพอยู่ตรงไหนพี่ต่อ
ไม่รู้อยู่ตรงห้องไอ้ที่แก้แอดมินน่ะไอ้ที่แก้อะไรวะแก้ แก้คอมมูมั้ง เดินผ่านแล้วมันมีให้โหวตอ่ะ
แก้คอมมุม แล้วตอนนี้อยู่ไหนกันบ้างอ่ะสีขาวสีสีขาวอยู่ไหนพี่พี่เปิ้ลอยู่ไหน
ที่ ถ่ายรูปดาวอ่ะ
สองกล้องเหรอ
เอ่
เออของกล้อง
อ
มีด้วยเหรอ ด่านนี้ไม่มีดาวนะ
มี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 มองดาวเคราะห์
มีมีมี
เอาเหรอ
พี่รู้ว่าไม่ได้
พี่ต่อพี่ต่อ quest ล่าสุดทำ quest อะไรมา
quest ล่าสุดทำ quest อะไรมา เดี๋ยว
ที่ต่อให้พี่เปิ้ลเพิ่มดาวให้
เออเอาโอ ทู อ่ะ โอ ทู อ่ะไอที่กรอกออกซิเจนอ่ะ สองขวดอ่ะที่มีออกซิเจนสองขวดอ่ะ
แล้วแล้วใน quest ในห้องขวาล่างมีมีอะไรบ้าง
quest ขวาล่างเลย
มี quest อะไรบ้าง
quest ขวาล่างพี่เป็น quest ไอ้เก้าเก้าปุ่มสี่เหลี่ยม ที่มันให้กดตามอ่ะที่มันให้กดตามทีละหนึ่งทีละหนึ่ง
โอ้ เอาต่อยอมเคยความเชื่อหายเนี่ย แม่งทำยังไม่เสร็จแล้วก็กดผิดแล้วก็ต้องทำอีกเรื่อยๆเลย
โอเค สีดำโบยหนูทั้งทั้งที่
อ๋อที่ต้องจำปุ่ม
ไม่มีหลักฐาน
ถ้ามีหลักฐานก็ต้องโหวตแล้ว
เออไปห้างสีดำไป
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่รู้ใครอ่ะ
อ๋อแต่ถ้ามันอยู่สองคน
ผมมาใหม่ครับ
เดี๋ยวหนูถามก่อนว่าทำไม
ผมสีชมพูเหรอ
ทำไมถึงโหวตหนู ทำไมสีดำถึงโหวตหนูอยากรู้อ่ะ
ไม่รู้อะ ซีโฟมาแล้วเหรอ
ที่ที่เหลือถามวายวาย
แต่ผมก็ออกอวกาศอะ
อ้าวสีชมพูเป็นฆาตกรเหรอสีชมพูบอกว่าผมมาใหม่ครับผมสีชมพูเป็นฆาตกร
ไม่ใช่ดิไม่ใช่น้ำร้อนไม่ใช่น้ำร้อน
สีชมพูเป็นกสีใครอะ
ตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นพี่ต่อกับสีดำแต่ว่า สีดำมันมาโบยหนูอ่ะ
เห็นไหม บอกแล้วพี่ไม่มีทางได้เป็นหรอกวันนี้พี่เป็นคนดี เอ้าไอ้เหี้ยรอดอีกแล้ว
ต่อแน่เลย
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
กูรู้แล้วใครอะถ้างั้นอะ
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่ต่อ
ฆาตกรขอฆ่าผมก็ด้วยเลยพี่กูรู้แล้ว
ที่ยอมชนะ
จริงๆกูรู้แล้วใครเป็นจริงๆนะกูรู้แล้ว
แต่ไง
สืบนู่นสืบนี่สืบนู่นสืบนี่เนี่ย
ทำไมดิ แก้ไฟดิ
พี่แพ้แล้ว
ไม่หรอก
แก้ไฟอ่ะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดพี่ต่อเป็นฆาตกรแล้วพี่ต่อ
โอ้พี่เปิ้ลก็เฮียอะไรวะแม่งไอสัตว์เอ้ยพี่เปิ้ลเป็นหวยเอ้ย
บอกเลยว่าคนที่เป็นนะ
ถ้าพี่บอกแล้วสีแดง
พี่เปิ้ลเล่นเงียบมากเลย
โอ้ กูก็คิดว่ากูรอดแล้วตอนไอโซบอกกูตายแน่ไอ้เหี้ย
ตอนแรกอะ ตอนแรกหนูจะสืบก่อนแล้วแล้วตอนนี้สีดำอยู่ดีๆมันก็มาโบยหนูหนูก็เลย โหวตสีดำแม่งเลย
ก็กูว่ากูอยู่เพจเนี่ยเขาอยู่ข้างหลังกูตลอดเลยเขาแบบอยู่กับกูกูคิดว่าเขาไม่เป็นแล้วไอ้เหี้ยก็เลวมากไอ้พี่เปิ้ลแม่ง
เรียกว่าหนุนหลังหนุนหลังอะหนุนหลังเรียกว่าหนุนหลังเกมมัน
ก็ฆ่าเสร็จแล้วก็มาอยู่ข้างหลังเธอไง
ก็ทุเรศเลยว่ะไอ้เหี้ยฆ่าเสร็จแล้วก็มาอยู่ข้างหลังกูเนี่ย
ฆ่าเสร็จแล้วก็หาพยานไง
ทุเรศมากเลยทำไมทำอย่างนี้วะ
แก้ไฟเสร็จผมฆ่าเลย
ออกลูกแบบไม่มีเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
สองฆ่า
พอสีดำบอกให้โหวตหนูปุ๊บพอกูไม่สืบแล้วกูโหวตเลย
มั่วใช่ไหม กูเอาจริงแล้วกูเอาจริงแล้วกูจะไม่เชื่อใครแล้วกูจะไม่เว้นใครไปแล้วกูจะไม่แบบ
สีแดงสามตาติด
สามตาติดอะไรวะ
เดี๋ยวมันเป็นเยอะ
ต่ออย่างเงี้ย
ฆาตกรเป็นคนที่พี่ไม่เคยบอกเลยใช่พี่เปิ้ลนี่เอง ใครจะไปคิดอ่ะ ใครจะคิดว่าคนอยู่ด้วยกันจะทำร้ายกันได้ถามจริง
เออจริงจริงพูดถูก
ก็พี่ต่อนะ
รักไม่น่าจะทำได้ลง